มึงเชื่อไหมล่ะ
เหลือเท่าไหร่
เอาตรงไปแล้วก็เลี้ยวขวาเดส
<laughs> ลงไปได้เดียวขวา
ตรงตรงไปเลยก็เลี้ยวขวา
ใช่ไปสำเนียงได้นะ
เนี่ย
ต้องไปเดียวขวา เอ๊ะเลี้ยวขวาจริงไหม
เดี๋ยวขวานี่แหละ
เลี้ยวขวาแล้วเลี้ยวขวา
เราเดินนำหน้าพี่ผู้หญิงเขาได้ไหม เขาจะได้ไหม <laughs> เขาจะได้แบบไม่ ไม่รู้สึกไม่ดี กูขอเดินนำหน้าแล้วกันนะ
ลองทำเฮ้ย
คือมึงต้องเข้าใจนะแบบพอตอนตอนตอนเดินตอนกลางคืนอะ แล้วแบบมันมีผู้ชายสามคนเดินตามหลังผู้หญิงอะมันแบบอันนี้เว้ย เขาจะรู้สึกแบบ insecure แต่พี่ แต่พี่เขาก็วิ่งสีเท้าแข่งกับเราอะ เดิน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  นี่ครับ
มันเดินแข่งกันป่ะเนี่ย
เดิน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 เราเดินนำพี่เขาไปก่อนจะได้เขาจะได้รู้สึกดีหน่อย
ไปพี่
ว่าแบบเออเอาเขาเขาเลี้ยวเขาเลี้ยว
พอเดี๋ยวมัน คนเขาเดินหนี
เออ โอเคเราผ่านแล้วละ
ตอนนี้เรากำลังเดินกลับโรงแรมครับเพราะว่ากินเยอะมากมื้อดึก มันโรงแรมไม่มีฟิตเนสก็เลยเลือกที่จะเดินกลับห้าสิบเอ็ดนาทีครับ
ผมไม่รู้
เดินทางไกล สี่จุดสี่ โล
คือผมไม่รู้ว่าผมตัดสินใจถูกไหมในการที่มากับพวกมันสองคนนะแต่ว่า
เดินย่อยพี่เดินย่อย
ไฟแดงแล้ว
พี่อู๋ไม่มาพี่อู๋อะ
ไฟแดง
พี่กูไม่มา
พี่อูบอกไม่ไหว ไปเลยน้องๆ
อืม
จักรยานใครอะยิ้มหน่อย
ไปเลยได้ไหมไม่ได้นะ
ไม่ได้ไม่ได้
โอ้ย อิว อะไรวะ เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย กระพริบแล้วกระพริบแล้ว อ่ะเดิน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  นี่นะครับ อาฟิชเช นี่ ซันตาซัง
อ่า
นานี่ดาสกี
ไป
ไป เอ้ยนี่นี่นี่โอ้โหดิโอ้ นี่นี่เจนซีเจนซีเจนซี
ต้องเดินก้มหน้า เฮ้ยชนชนชน
เอ้ย อย่างใช่อ่ะ
อะไรกี่นาทีเนี่ย
นะ
อีกฮะ
น่าจะสี่สิบเก้า
มึงยังไม่ยังไม่เพิ่งเดินหรอบวชตรงนี้หรอ
ยังไม่ถึงห้านาที
เนี่ย เนี่ย เดินไปด้วยกันเดินไปได้ไกล
อืม
อืม
<laughs>
ไม่ใช่
โอ้
ไอ้ต้า
พี่ชายเราเราเดินมา
ต้าฟังไอ้ฝั่งนี้ถ่ายถ่ายรูปสวย
เราเราเดินมาเจ็ดนาทีละพี่
เออ
จริงไหมเนี่ย จริงเหรอ
ใช่เหลือเหลืออีกสี่สิบหกนาทีเอง
เฮ้ยแปลว่า นี่เรายี่สิบเปอร์เซ็นต์แล้วนะเพื่อนเนี่ย
บ้าห้านาทีมึงนับยังไงเนี่ย ห้าสิบเอ็ดจะสี่สิบหกห้านาทีเจ็ดนาทีอะไร
ไม่ ห้าสิบสอง จากห้าสิบสอง
ก็ฮะ
ฮะ
เราห้าสิบเอ็ดนาที
ห้าสิบสองตอนผมเปิดแมปเมื่อกี้
ฮะ โหต่างกันมากเลย <laughs> เออให้เออให้สองต่างกันมาก
เอาจริงๆอ่ะเขาบอกว่า เดินเร็วจะช่วยลดได้มากกว่า
จริงปะ อันนี้จริงไหมเนี่ยจริง
ไม่นะเขาเขาบอกเขาเขาบอกว่า
ก็เหมือนเดินอารมณ์เหมือนเดินชันแล้วเดินเร็วไง
เขาบอกว่าเดินชันเนี่ยดีกว่าปะ
ใช่ เดินชันและเดินเร็ว จะลดดีมาก
อ่ะอยู่โซนอะไรอยู่โซนอะไร หัวใจอยู่โซนอะไร
ตอนนี้
หัวใจอยู่โซนไหน
หัวใจอยู่ข้างเธอนี่
อยู่โซน
เอ้ย
นี่ไง ข้างเธอ
เฮ้ยอันนี้พี่ปอหรือคุณพี
แล้วแต่จะ
มึงอย่าไปทักเขาเดี๋ยวมันมันองค์มาลง
เอ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวมันมามาครับมา
เออ เดี๋ยวมึงอย่าเรียกคุณทีสามครั้งนะถ้ามึงเรียกคุณทีเนี่ยกูพูดสองแล้วเนี่ย
เฮ้ยเนี่ยสองแล้วเนี่ย
เป็นสองแล้วเนี่ย
รวมผมเป็นสามแล้วเนี่ย
อ่ะเข้ายัง
เข้าเลย
โอ้โห
พี่บอลพี่บอล คุณนี้คนนี้
อ่ะเมื่อกี้มีคนผ่านจบ
อ๋อ เฮ้ยจะ
อะไรวะเพื่อน
เฮ้ยไฟแดง
ไหนอ๋อโอเค
เรื่องมันต้องกัดกรามอ่ะ
ก๊อปปี้จุงอาเชน
เฮ้ย กูกัดกรามไม่ได้เพื่อน ถ้ากูฝ่าผ่าฟันคุดมา
ไปแล้วไปแล้วไปแล้ว
มึงเชื่อไหมปากกูข้างหนึ่งยังชาอยู่เลย
พี่ผมไปด้วยดิพี่
อุ้ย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 เออเออเออ พี่เขาขับรถอันตรขับมอเตอร์ไซค์เอ๊ะขับอะไรวะ
จักรยาน
เออจักรยานอันตรายเหมือนกัน
เฮ้ยไปไหนต่อ
เฮ้ยต้องมีคนดูแมปป่ะวะ
มาพี่ผมผมดูอยู่
เดี๋ยวไปนึง
ต้าต้าต้าบอกหน่อย
เราตรงไปได้เลยพี่
ฮะตรงนะ
ตรงเราตรงไปได้เลย
ตรงไหนที่เขาบอกว่ามันเป็น แม่น้ำวะ อันนี้คืออ๋อ
เฮ้ยมันมันจะมีสะพานข้ามแม่น้ำเมื่อคืนผมมาเดินอยู่
มึงเดินมาไกลขนาดนี้เลยเหรอ
มันไม่ตรงสะพานตรงนั้น
อืม
เดี๋ยวมันจะมีสะพานใกล้ๆ
ไปละ
ที่พัก
โคตรเจนแซด
พี่จ๋า
はい何だ好き
โชโคมินตา
ว้าว
จุงจ๋า
何が好き
เฮ้ย เออกูเพิ่งอ่านวิจัยมาเพื่อนเขาบอกว่าคนที่
อะไรนะ
เพิ่งอ่านวิจัยมาเขาบอกว่าคนที่หน้าตาดีมักจะเสียงเล็กกูไม่รู้มันจริงป่ะ
เล่นไปแล้วเมื่อคืนอะ
อ๋อเหรอไม่เป็นไรเหรอ
ลองชน
อือหือ
เกือบแล้ว
เออกูก็ว่าอยู่
เกือบแล้ว
มันคุ้นๆ
เราไม่รู้
คุณใช่
เราขยันกันมากอยู่นะ ทั้งอุ้ย ทั้งเดินทั้งไลฟ์
กระเป๋านี้เพิร์ดก็มีนี่หว่า ใช่ไหม
ไม่ใช่พี่ถ่ายไงได้ได้ไหม
ฮะ เห็นของเพิร์ดก็มีคล้ายๆกัน
อ๋อสองคู่ค่ะ เอ้ยมันชนไปเรื่อยเลยวะ
ทำดีๆน้องชาย
ผมไม่พอใจพี่
ตีกันเลยต่อยกันเลยต่อยกันเลย
อุ้ย ผมเขาอย่าลืม
เนาะ
ตา
ต้องควรจ๋า โอ้ย
何だ好き
何が好きปัญหา
あ
何が好き
何あ何あが好き
が好き何が好き
何が好き
そこ見たよりもあなた
เลี้ยวซ้าย
มันคือ เนี่ย
เลี้ยวซ้ายอ่ะ
มันคือ
ซ้าย
ผู้วินสั่งอานาตะปะ
เลี้ยวซ้าย
เลี้ยวซ้ายอุ้ยไฟเขียวไฟเขียว
เอ้ย
あなた
ผู้วินสั่งอานาตะ
แต่จริงๆเราเราตรงไปตรงนี้ได้
เอาไหนเอาที่แน่น้องชาย เอาที่แน่
เนี่ยเราตรงไหมตรงนี้
ไฟแดงนะ
อืม
เยีย
โอ้
โอ้เขามันเลย
ปวดหลังเหลือเกินโซเฮอ
so hurt so hurt แล้วไปไหนไปไหนอะไม่มีใครเปิดแมปเลย
นี่นี่ตรงไปตรงไปพี่
มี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 
เหรอ
ดูให้อยู่
ตรงไปเหรอ
ใช่
มันต้องปีนไหม
ปีนข้ามกำแพงไปเลย
อืม
แล้วถ้าเจอน้ำก็ว่ายน้ำ
อืมเอาว่ายน้ำ ปุ๊บปุ๊บซาน
ริโมอะ
มีแฟนมีคอมเมนต์ว่าไงบ้างตอนนี้
ไม่มี นี่ ซานต้าซานต้าเร็วขึ้นเลย
私の最高
มันคือเป็นกล้องมันเป็นเลนส์วายไป เดี๋ยวเดี๋ยวกูถ่ายเป็นหนังเลยนะสามสองหนึ่ง นักผจญภัยสองท่าน ได้เริ่ม ออกเดินทาง พวกเขาหิวโหยเป็นอย่างมาก
ไม่ต้องต้องใส่ซาวละครคุณธรรม
ยังไง ตรึงตึงตรึง
ไหนต่อบทสักสักหนึ่งอันไหนไหนลอง workshop workshop workshop
เรื่องอะไร
เรื่องคุณทีสมมติว่ามึงเป็นคุณทีนี่เป็นอะไรนะ
เฮ้ยเดี๋ยวยังไม่รู้เลยว่า
เอาอีกแล้วคุณทีแล้ว
character เป็นไง
ฮะ
ยังไม่รู้ว่า character เป็นไงเลย
มันมีมันมีบทอันหนึ่งอ่ะรอเลยยังไงก็หลุดขำ
อ่ะต่อบทต่อบท
เอาวันนั้นเลยเหรอไม่ได้ดิ
เอาคอไม่
spoil ไม่ได้
ไม่ได้ไม่ได้ spoil ไม่ได้
ไม่ก็เดี๋ยวคิดเรื่องให้หนึ่งอัน
จริงๆแล้วจริงๆแล้วคุณทีอ่ะแบบบทละครคุณทีแต่ละอันคือ
อ่ะอย่างเช่น
ไม่ห้ามหลุดอ่ะ
ฮะ
ซึ่งที่กูพูดมาตลอดไม่ไม่มีที่พูดในละครเลย
อ่ะขอขอบทนี้ขอบทนี้ นี่ต้องการเงินจากคุณที คุณคุณที ก็จะให้แหละแต่อยากรู้ว่าคืออะไรแต่นี้บอกไม่ได้
ได้
อืม
ก็คือเนี่ยจะเอาเงินไป ไป ไปใช้สุรุ่ยสุร่าย
อ่า
อ่าแต่โกหกคุณทีเพื่อที่จะเอาตังค์คุณที
นี่คุณที ขอตังค์หน่อยสิ
จะเอาไปทำอะไร
ไม่รู้เขาบอกให้ขอ
วิธีการพูดจาของเธอห่วยมาก
แล้วยังไง
ไปเรียนรู้มาใหม่
ขอตังค์ไม่ได้ขอไปเรียน
เธอพูดภาษาคนไม่รู้เรื่องเลย
อันนี้กูไม่แน่ใจว่าใครเป็นคุณทีนะ เนี่ย
เธอพูดภาษาคนไม่รู้เรื่อง
ยังไม่รู้บทเนี่ยยังไม่รู้บท character
ไม่น่าชื่นชมเลยจริงๆ
เราต้องยังไงคุณถึงจะชื่นชม
แค่วิธีการพูดจาของเธอก็ห่วยแตก คิดจะมาก๊อปปี้ธีรกิจเหรอ
นี่ผมพูดแบบคุณเลยนะ
ไปฝึกมาใหม่
ผมพูดแบบคุณเลย
จังหวะมันไม่ถูกต้อง
มันต้องยังไง
ต้องเป็นแบบนี้
ไม่รู้จักไม่รู้จัก
ไปซันต้าไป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 
เออแล้วก็หาอะไรเล่นไปเรื่อยนะ